พัฒนาความคิด
วิทยาศาสตร์สร้างชีวิตบนเหตุผล
วิทยาศาสตร์พัฒนาเยาวชน
วิทยาศาสตร์สร้างคนพัฒนาไทย สวัสดีค่ะ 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 เด็กหญิงกัญญาพัฒน์อ่อนนิ่มค่ะ
นุจิราศิริวงศ์ค่ะ อาณาพงศ์นี้ค่ะ
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การแสดงวิทยาศาสตร์ไซโชว์ในเนื่องในสัปดาห์ทางวิทยาศาสตร์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ วันนี้พวกเรานำการทดลองอันแสนสนุกมหัศจรรย์ทางวิทยาศาสตร์มาฝากเพื่อนๆน้องๆอีกด้วยนะคะ
จะสนุกจะหักขนาดไหนเราติดตามพร้อมกันได้เลย ว่าแต่ทุกคนพร้อมกันหรือยังเอ่ย พร้อมแล้วพร้อมแล้ว ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเราไปรับชมการทดลองของเรากันเลย
ไปกันเลย
สำหรับกิจกรรมการทดลองของพวกเรานะคะ มีชื่อว่าค็อกเทลมหัศจรรย์
ว้าวค็อกเทลมหัศจรรย์
สำหรับสารเคมีและอุปกรณ์นะคะ ก็หาได้ง่ายๆ เพียงแค่เราเดินเข้าครัวก็จะได้มันมา
มันอยู่ในครัว ซึ่งวิธีการของเรานั้นง่ายมาก ขั้นตอนแรกเตรียมน้ำหวานสูตรพิเศษก่อน
น้ำหวานสูตรพิเศษใสไม่มีสี
ใช่แล้วค่ะ หลังจากเตรียมน้ำหวานสูตรพิเศษเสร็จแล้ว เรานำมาใส่ในภาชนะใสในปริมาณที่เท่าๆกัน
ใบที่หนึ่งของเหลวใสไม่มีสีอันหอมหวน ใบที่สองช่างเย้ายวนชวนหลงไหล ใบที่สามยิ่งงามงดระยิบระยับถึงหัวใจ ใบที่สี่น้ำอะไรสวยจริงๆหืมอดใจไม่ไหวแล้วขอดื่มก่อนแล้วกัน
เฮ้ยหยุด
ฉันมีส่วนผสมสุดท้ายที่จะทำให้ค็อกเทลแสนธรรมดาของพวกเราในวันนี้กลายเป็นค็อกเทลแสนพิเศษสำหรับทุกคน
ค็อกเทลแสนพิเศษสำหรับทุกคน
ใช่แล้วล่ะเพียงแค่เราเติมน้ำผลไม้แสนอร่อยนี้ลงไป
น้ำผลไม้แสนอร่อย แหมเธอเนี่ยมีอะไรให้ฉันตื่นเต้นตลอดเลยนะ
แน่นอนชีวิตมันต้องมีสีสันว่าแต่พวกเธอพร้อมกันหรือยัง
พร้อมมากแม่
ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเราไปเทส่วนผสมพร้อมกันเลย
นี่คือน้ำผลไม้แสนอร่อย
ส่วนผสมจะกลมกล่อมแค่ไหนไปเทพร้อมๆกัน
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ว้าวค็อกเทลหลากสี
ว่าแต่มันเกิดขึ้นได้ยังไง
ไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันอธิบายให้ฟังเอง ของเหลวทั้งสี่ชนิดที่เราได้เตรียมไว้ ซึ่งมีวิธีการ ซึ่งวิธีการมันง่ายมาก ซึ่งเป็นของเหลวใสไม่มีสี
เป็นของเหลวใสไม่มีสี
ใช่แล้วค่ะ
อย่างสารที่เราเติมน้ำสีม่วงลงไปนะคะ ซึ่งเป็นของเหลวที่ได้จากกะหล่ำปลีสีม่วง ที่ประกอบไปด้วยสารที่ มีชื่อว่าแอนโทไซยานิน
แอนโทไซยานิน
ซึ่งเป็น indicator ธรรมชาตินะคะ ซึ่งใช้ซึ่งใช้ทดสอบความเป็นกรดเป็นเบสของสาร สามารถละลายน้ำได้ดีแล้วก็สลายตัวได้ง่าย เมื่อเราเทลงไปในสารละลายที่มีค่า pH แตกต่างกันทำให้โครงสร้างของแอนโทไซยานินเปลี่ยนไป และจึงต้องเห็นสีต่างๆตามระดับค่า pH ยังไงล่ะ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
ระดับ pH ต่างกันทำให้สีที่เรามองเห็นต่างกันด้วยค่ะ ทุกคนทราบไหมคะว่าแอนโทไซยานินมีโภชนเภสัชเป็นสารต้านอนุมูลอิสระช่วยชะลอความเสื่อมของเซลล์ช่วยลดอัตราเสี่ยงในการเกิดโรคหัวใจ และเส้นเลือดในสมองอุดตันอีกด้วยนะ
ใช่แล้วค่ะ นอกจากนี้เรายังสามารถพบสารแอนโทไซยานินได้ในผักผลไม้อีกด้วย โดยเฉพาะทับทิมและกะหล่ำปีสีม่วง
ว้าว มหัศจรรย์ชาวสีม่วงสำหรับสารในชีวิตประจำวันที่มีความเป็นกรดยกตัวอย่างเช่น ผลไม้ที่มีรสเปรี้ยว น้ำยาล้างห้องน้ำ น้ำส้มสายชู น้ำอัดลม เป็นต้น ส่วนสารที่มีความเป็นเบสได้แก่ ผงซักฟอก น้ำยาล้างจาน สบู่ เป็นต้นค่ะ สำหรับวันนี้พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ
สำหรับวันนี้พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อ่าอย่าเพิ่งอ่า